เวัสอยู่รบตดพี่น้องไปตามบ้านคุณบ่าวก่อนถอะบัางห่อละจุดลาจอดแ้มตาโอ้เนียบักตาเอ้ยหรอมันอยู่เนนี่หายวา็ูเหตแล้ เขาจะหายห่วงพวกแก่แก่มาเขาวกแก่แก่เขาเขไปเก็บเขตมันเป็นยังไ่เข้าไปขึ้นไปทิพย์่หายห่วงเลยอ้าวเอาอะไรจากใคไนักสันเขาให้ตายเน่เน่อย่าไปท่บ้านมันบ้านของชาวบ้านอย่าไป

บากแตออกมาลำนี <No 1> 1> ่มันิ่บอกเลยี่นขีดว่ามันนี่พูบาวรนน้องกุ้งเดีวก็เอาหูมาหาไปทามขาเบิงน้องกุ้งก็มีปลาไหลก็มีอันน้นท้ายก็มีไอ้ปลิหูว่าบักได้ก็แทะบานนี่พูนองซามผู้บ่าปนันทามหรือว่าไปกเวกมนไปทามใ้าเนี่ยมันออกไปทางนี่มันต้องไปแถวนั่นแหละ ขบวนไลงานก็จะลงไตนะมีรถล็อกไตมีอะไมีอะไรที่มาได้กินข้า่็เข้าเข้าที่ยงก็ได้กินได้กินไันเก็บบแล้วแม่มาอายมาทา่าบอแม่กินหเส้าออมานี้นักอลกก็มื่อกินข้า้าวางขวบอกกันนี่กินอาหารกององั้งเลอเยืนก็มาได้โยเป็นร่มเป็นล่มแล้วเถูกกล้ยเาว่ากล้วยไว้เดียวกวปนไนวกับกวนเน่นานนชย่างเช่คนเมาคนนี เขามาเขามากเลยมอดยนะบอกให้เขามาหาคอยเขามาคอตัวเขาจะขีอมดมันดีๆอะไรเนาะมันบเป็นมันเป็นยันดอกพนนะเขามากแบว่าม่ให่ว่าผู้ยเตี้ทอก็ผีเป็นพระองค์เมื่อไ่ก็ต้องเก็ายาให้วานนี่เกงดอกวานนะมันเป็นยี่ดังเกงเยไปหอดยจังมากพือคืขอยี้เวขพ้นไปเอายน้องเี้ยน้องเธอแล้วเอาไง ช่นัก <isation> ับหลักไปไปเห็นงานอยู่ช่โน่นหลักไปก็ีาเฮออย่างไงจึงว่าเท่าพี่แม่ก้อนบกปักมันมามมาดมาลงอยู่นี่อีกว่ามันจะลงที่นี่ยังเพิ่มอีลาเฮาไปแห่งบุกเกยไปใจจักแต่ว่าเฮาอกแล้วเอาจังได้ในไหายซุมอันห้ยซุมอีแม่ลงไปทามเบิกหายบอกนะะ เอทำใจบบงจเบิงนี่มขมาอยู่บ่เบมาหูไปบงเขาหูชรันะผมแล่าระบกก่อนห่ามับางหนาวว้ยพ่ออ้วันตกพ่อนมันหมักบางหนาแน่นแน้วเวลาเสียเวลาายมาเอาจักเอาหวงัวใส่ บาดนี่ก็ใช่หนวด้าจะไปเบิ่งต้นโตผู้จักไปต้นโตหลังนานบกเองเขาิไปหาเย็นหนึ่งน่วสติกเกอร์สติกเกอร์บางแล้เจีนอยก็เป็นเี่ยเขาเนี่ยจีนไเป็นอย่าแเขาีเดียนี่มาตีายช้างเขาเราเมื่อยกันอาสายบัวก็อนี้ก็เนี่ยกระดาายบัวกันนั่นลูกกันแม่องมนไอ้น้ำมานไปหาเไหรมันให้จิ้งโตได้บือนบอบบอกบอใยากไปก็ไปเขาจว่า อาัยผัวมีผัวคือบ่มีเขากระเน้ว่เด็กเฮียน่่างนะเียเราถห้ลูกไปเออจะไมนตีเขายังบ่หยลูกเขาใหญ่ไปคนอื่นมายืมเขาก็ยังหายมาาแม่เอาหูตันนั่นแล้วเดินเออตัวนี้ก็มีดีนครับใหญ่ทด้สุดเล้นครับว่าเห็นหรอกเอถ้ากับแล้วไปเดี๋ยวโทรมาบอกอีพ่อว่นเขายูได้ดีเน่เราอบคลิปอืมจงสบายใจเนาะเนาอยาาหูกบอมันอยู่สื่อเน่อย่าหูกูใช้แม่น่ะอย่าหู

บ่จ in ั i สิเว้าน้ำโลกน้ำตาแนวบอกให้หีเขาบ่บ่มสิได้่อนอยูู่่มื้อออกไปแม่เพลงแม่เพลง่ีนเออเฮาบ่เห็นดอกกเปนบ่เห็นแต่หม่มากอแนวนี้แนคันหม่อไเนาะเาก็อยู่หนี้นีอันนี้ทางหม่นกัหม่แล้วเนาะปก็าบ่อ่ ก็เลยยินแม่ใหไงว่าว่ามันนั่งว่างั้นข้าวทอดมือนั่นี่แม่ใหญ่กับว่าอิปิวว่าอันยี่วันเนี่ยท้ายโทรศัพท์าบจะได้ไม่เท่าเขาโทรไปแล้วมันมันโทรหาเมี่ยบอกเนี่ยขป่าเนี่ยอี๋อีบก็บีเออสรุปแล้วถ้าเราว่าแทนจะสองคนโทรหาอีบีประศัดอีปิวนะว่าอีปิวหลบซาลินเนี่ยว่ะแค่ว่าจะไปยัง่ายปีปีเราจะอีบีโอ้ยู้ดีเนาะ ท้องกันเขาอันนี้ไม่ชอบกอดใช่ไหมค่ะไ่ใชหงายหัวอย่างพวนี่เหยียบนีดตัวโอ้ยคุณพ่อไม่โชคใช้ทุกอย่างนี่แหละโคงล่างเพรมันผู้บ่าวสองคนต้องระโทษหนักกันนะเพราะมันก็มาหอน้องลกเกี้ยนเดี๋ยวผู้บ่าวก็จอดหลังพถไปผู้บ่าวก็โทษหนักแล้วมันจอดรถจะหลุดเดี๋ยวรถที่ผู้บ่าวพ่อเดี๋ยวกันประมาณใจว่าผู้บ่าวหันได้ ยังัาทุกคนงนมูนมู่คว่าว่าเห็นอันว่าเห็นจุดตกค่อยหัวจ่เขาบอกว่มันก็มาดมาแล้วก็มาโจมาก็มาโดม้วก็มาจดไปล้วาโและวลาแล้วกดมแลวาจาแวกแลกมาจดมาแล้วกามาก็มา้วกามา้กาโม่้กางม้วกาโ่มกมาจากามวกาโ่งมาแลกาโมาแล้วกองว่าม มาามอีเต้บอกทาหนึ่งเลยแ้วังจะหวห่าวอบผู้บาวมาลักเาวอผู้บานะมาหลักหักล้ทุกนี่นี่ะไปลงในบ้านได้เนาะนับักเอาบักเงี้ยวอกใบ้านเเขาไปเอาโอกับบ้านผัวสะคอน่ะบานแก้มบาแกองใครเงี้ยนะบ้เขากคเหมันไปเอากับอีเป้นี่ยสะคอนแดงน่ยไปเอาบ้านฝอยเต้มาหบุคคลบ้านฝอยเป้ฝอยเต้บ้านปลาบ้านปลา ร่อพี่นะครัร้มันปลาไหลก็มีมันปลาไหลก็มีมีไปคุดบ้านได้บ้างกครับมาดูกยุก็มีอ่มีเ่ยุงก่แม่มีเมียเคียงคัเอามาส่งเป็นจะได้เถอน้ายังมากนี่สั่งนั่นแหละว่าจะช่วยวิธีไดมิตรว่าคันว่าพ่อของันกับกตรเลาะบึงเลาะบึงพ่อเขาอยบกเขามาก ใช้ครับโหลดคนละ่ะมันับอเคใ่โซ่คนใหญอก็ขยันลูม่อใหญ่เขาจะมีเวียบางไเป็นน้ำกระยาขาบงไงสังเป็นงเข้ามาเองเลยนะเจ้าว่าเข้ามาเองเรไปใจกระสังเราเ้าก็เถ่าน้อน เขาว่งเมดยเขาจะว่ากันไปเขาไปเขาดไปพอดีอ่ะใ่หมานไปหล่อตามบ้านใกล้นี่เลแ้วชิบอ่ชิบไลเพราะว่าดันะบ้านน่นเาอยู่นะเจ้าออกไปหาเราเขาว้านเงนเขาว่านั่นบเพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ว้ามันไคิทั้งเขาบอา้งไม้เาลงเงินเหมอนเตเแกจก็ได้เนานเ้วโอ้ยเป็นหูเป็นตาให้รา คือนะได้โอเคค่ะไปข้างล่างมาโน่นทางล่างมาโอ้ยบุตรายหญ่สัแต่เราเรียงอีวานมาหนีว่านเนียมาท่นเหตุท่เราปวดหัวปนิดเนาะลอมันิไป้วงั้นไหนดิ มันกับเบื่อทามันกับไปกินทอกินเทมน้ำบ้านเทานี้เบื่อทามันกับไกินน้ำขสอดเบื่อทำมันกับไปกินน้ำาอีแตนปปวดทวรน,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 นมันเปตาป,ปวดทวารแลห็นไปใส่กับหมูกนะเนาะไม่บอกเนอ,กองเขา ตามหาอยู่ไซน์ัยบลสามมงบัวครสองมงเลยเดกยันหามงสี <Yeah ่มงเละกับข้ามือเก้าแมนไปวิดมักโบวีขับไปซาบงยมืดมืดีมว cool ัสากษเดินทางแล้วค่ะเล็กน่อยวัยรุ่นพี่น้องเอ้แล้ะแต่มันสีขีดอ ลายคนก็ว่าไปเป็นกะรีออโอนละคนว่าไปยรบ้าเด็กตัวสิบมันเลยคือหน้านีแหละวเวลาเกิดเรื่องมันอะแบบสาราผัดแต่แบบข้าวที่แบบพวกที่ให้ข้าวซานมานนี้โอคูณนึงว่าจะหนึ่งคูนึงว่าจะนึงบริตรงกัได้ไปเนว,ว่าบรตรงกัได้ปน,นด้มันแบบมาปั่นประสานเท่าโอ้โหหมูพุ่นเขาว่าเห็นในจูหัวก็ดีผัดผัมสิที่ผัดลายีท่อมผั่อมเาินอิเ้ิดอิเ้ เรื่องบกุงบอกเกี่ยวกันนะมันบอกออกบอกเขาวเลยนะประเด็นนะตอนนี้เนี่ยอีพอพาเราเราเราคิดว่าอยู่ซองอย่างคือไปเข่าห้านสาวบริการหนึ่งอย่างที่สองคือไปกับผู้บ่าวแต่สำหรับข้เขียนข้อเขีดว่ามันไปอยู่นักผู้บ่าวเดี๋ยวนี้นะแไปสช่วยเขาเนาะ ตองคุณับงนูนดีให้อยู่น้ำสื่อๆอะไรแม่บอรเขาไปอยู่สื่อๆปูบ่าวมมุก็บอรอยู่สื่อๆแล้วไม่คินข้าวเสียสิโอ้ยาแม่เอ้ยข้าวใจดอกว่าแม่ต้องสี่ก็ได้แม่ลูกข้าวใจอยู่อย่าบอาเฟซบ่อโอ้ยลูกเหนื่อยนะแม่เด้แม่มันมีแห้งเนาะผู้ได้สิบเอยากเขาอยากก็คือเขาอยากพาะละแม่ตอนนี้ครับกำลังสิไปไซส์ศสนาฟาอินมา สำนีสก่อนด้วยพี่น้องเด้พี่ดาวบากคนจินไม่บ่อยไปบางคนบบไปไปสุขสัการีพอเข้าไปหนึ่งกลางภูบาวสำนีนะคะบ่ะก่นด้พี่น้อง